ระวังติดเด้อ
ทำไมไม่กลับนี่ล่ะ หรือเด้อนี่ กลับตรงนี้อ่ะ อย่างงี้ก็ได้ เอ้า สท. หมดงานก็มานี่
ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังอีกสองคันครับ โอ้ เบาๆ หน่อย ไม่มีใครรีบหรอก เขาไม่แซงคิวหรอก มันลื่นเฉยๆ
ถอยยาวไปนู่นเลย แล้วตรงไหนก็ตรงนั้น
ฝนตก ถนนลื่นครับ ฝนตกถนนลื่น
โอ้ ลื่นดี
ครับ ดินยังแข็งเลยแต่มันลื่น พรุ่งนี้ก็วิ่งได้แหละ แข็งโป๊กเลยดูอะ
ยิ่งฝนตกนี่มันอัดแน่นนะ
ครับ แข็งโป๊กเลย ไม่มียุบเลยเนี่ย ดูอะ เพียงแต่มันลื่นแค่นั้นเอง
ตรงนี้ต้องลงลูกรังใช่ไหมลุงเนาะ หลุมเนี่ย เดี๋ยวไปไม่ได้
ได้แล้วครับ รอดไปแล้วสองคัน <laughs> เหลืออีกสองคันครับนี่ <laughs> ได้แค่ไหนแค่นั้น
โอ้ ถ้าเสี่ย
เนาะพี่บอยเนาะ
เสี่ยปลื้มไม่ถอยไปก่อนนะ ถ้าเสี่ยแจ็คนะ เสี่ยแจ็คถึงนู่นเลย สุดเลยเสี่ยแจ็ค
กลับมาไม่ได้หรอก หัวโตอะ รถหัวโตมายาก ลื่น น่ะ เห็นไหม แต่พวกหัวโตอะลื่นอยู่แล้ว หนักหัวเนาะ เห็นไหมน่ะ ส่ายแล้ว ส่ายเอวแล้ว ส่ายเอว ส่ายเอว
เล่นสไลเดอร์แล้วครับ เล่นสไลเดอร์
ลื่นเกียร์จะนับเลย ไปเลย เมียนยุบเลย แต่เอวมันลื่น ចង់បានតដេកសាច់ថានឹងទៅចូលស្ទើមកអើយ នេះណាតិច ถอยได้แค่ไหนแค่นั้นลูกพี่ ฝนตกใหม่ๆ จะลื่นมาก อ้าว ดู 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 พลิ้งเจ๊กเจ๊กแบบ โอ้ พลิ้งเทศบาลนี่ ใช่ไหม พลิ้งเทศบาลเองนี่ นั่นจดหนู
ฝนตกด้วย
โอ้ รถใหม่เขาก็แรงเนาะ ว่าเปแล้ว เปแล้ว
เอา
เอาเลย
ไปเลย
ตรงนั้นก็ยังต่ำอยู่ พอแล้วลูกพี่
วันนี้มัน
วันนี้ผมได้เก้า ผมได้เก้าวันนี้ เดี๋ยวต้องถาม
ไปรวมดูนะ
ขึ้นได้เท่าไหร่ หก
ผมสอง
ว่ามาทีหลังได้ตั้งหกอ่ะ อ๋อ นี่ลุง ลุงเอา ค่าตัก
ค่าเที่ยวหนู
ก็นั่นแหละ หักแล้ว ก็ค่าวิ่งเที่ยวหนึ่ง
ไป
หักค่าวิ่งเลย
จำรวมมือนึง บ้าน เจ็ดรวมบ้านครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวจะรวม
วันนี้แค่นี้ ไอ้เฮ้ย วิ่งวันแรกเท่าไหร่นะ 8 วันแรก 8 แล้วก็ 15 ครับ แล้วก็เท่าไหร่
โอ้โห ดูไหมนี่ ดูไหมนี่
ว่าไปไหนวะ ถอยหลัง ถอยหลัง โอ้ โอ้ ขวา ขวา มาใหม่เว้ย มาใหม่ มาใหม่ เอา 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 เอา
หน้าดีอยู่
โอ้ย เยอะๆ ว่าแล้ว ล็อกท่อ
แรง
แรง
ไป
สายแรง สายแรง
ดิฟ ดิฟ ดิฟ
สายแรง สายแรง
เฮ้ย ทำไมไม่เด็กนู้น
เอา ไปได้ ไปได้ ไปไม่ได้ โอ้ ถอดเสื้อเลยเนาะ ร้อนเนาะ รถร้อนเนาะ โอ้ เอา แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่
ขับรถสนอมเลย
โอ้ เกือบจะสนอมแล้ว ไม่สนอมแล้วครับนี่ ปิดทางครับ ปิดทาง อาเสี่ยปิดทางแล้วครับ
ปิดทาง
ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ
โอ้